สารประหลอด ไฮโดรควิโนน กรดเรทิโนอิก และสเตียรอยด์เป็นสี่สารต้องห้ามที่นิยมใส่มาในเครื่องสำอาง ส่งผลโดยตรงต่อผิวหน้า แทนที่จะทำให้หน้าใส กลับกลายเป็นด่างดำ ผิวขรุขระ หรืออาจมีสิวมากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญ มีผลข้างเคียงกับสตรีมีครรภ์ด้วย ในระยะยาวอาจส่งผลเป็นมะเร็งผิวหนังได้ ดังนั้นการเลือกใช้เครื่องสำอางสักตัวในท้องตลาด ควรเลือกใช้ที่ได้รับการรับรอง มีแหล่งผลิตที่ชัดเจน หรือให้ชัวร์กว่านั้น เราอาจตรวจสอบผลิตภัณฑ์ด้วยชุดตรวจสารก็ได้ อย่างวันนี้เราจะมาทำการตรวจสอบสารต้องห้ามที่ใช้ในเครื่องสำอาง เครื่องสำอางที่เราจะนำมาทดสอบวันนี้ก็คือ Matana เซรั่มหยดกุหลาบนางฟ้าขวดนี้ครับ การตรวจสอบสารประหลอด หยดเซรั่มลงในช้อนพลาสติก จากนั้นหยดสารทดสอบประหลอด คนให้สารทดสอบเข้าไปในเนื้อเซรั่ม รอ ห้า นาที สังเกตสีที่เปลี่ยนไป หากไม่เปลี่ยนสี แสดงว่าไม่มีสารประหลอดในเซรั่ม หากเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู แสดงว่ามีสารประหลอดเจือปนอยู่ การตรวจสอบสารเรติโนอิก หยดเซรั่มลงในช้อนพลาสติก ใส่สารทดสอบ คนให้เข้ากัน สังเกตสีที่เปลี่ยนไป หากขึ้นสีเขียวหรือสีฟ้า แสดงว่าเซรั่มเป็นมาตรฐาน ไม่มีกรดเจือปน หากแสดงสีเหลือง แสดงว่าเซรั่มเป็นสารเรติโนอิกเจือปนอยู่ การตรวจสอบสารไฮโดรควิโนน จะให้น้ำยาทดสอบมา สอง ตัว คือน้ำยาทดสอบ A และ B วิธีทดสอบคือหยดเซรั่มลงในช้อนพลาสติก ใส่สารทดสอบ A จากนั้นใส่สารทดสอบ B ลงไป คนให้เข้ากัน รอ หนึ่ง นาที สังเกตสีที่เปลี่ยนไป หากไม่เปลี่ยนสี แสดงว่าไม่มีสารไฮโดรควิโนนในเซรั่ม หากเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า หรือสีเขียวขี้ม้า แสดงว่ามีสารเจือปนอยู่ มาที่ตัวน้ำยาทดสอบ B หากเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หรือว่าน้ำตาล แสดงว่ามีสารเจือปนอยู่ การตรวจสอบสารสเตียรอยด์ขั้นแรก หยดเซรั่มลงในช้อนพลาสติก จากนั้นหยดน้ำยาทดสอบสเตียรอยด์ เอส ที อาร์ วัน ลงไป คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำยาทดสอบสเตียรอยด์ เอส ที อาร์ ทู และคนให้เข้ากัน จับเวลา สิบ นาที และสังเกตสีที่เปลี่ยนไป หากเกิดเป็นสีม่วงคราม เขียวขี้ม้า และสีเทาเข้ม แสดงว่ามีสารสเตียรอยด์เจือปนอยู่ แต่หากเป็นสีอื่นๆนอกจากนี้ แสดงว่าไม่พบสารสเตียรอยด์ สำหรับเซรั่ม Matana ขวดนี้ ไม่พบสารต้องห้าม ที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้แต่อย่างใด ผู้ที่สนใจหรือกำลังใช้อยู่ สามารถใช้ได้อย่างไม่ต้องกังวลครับ